เสน่ห์นางหงส์ตอนที่สิบ ส้มโอมองตามหลังร่างสูงผึ่งผายของคณาธิปที่เดินออกไปตาละห้อย หงคาบ อะไรของแกหงคาบ คอสตูมสาวเลิกคิ้วส้มโอจึงบุ้ยปากไปหาตมิสาที่เดินชมนกชมไม้อยู่คนเดียวในขณะที่นรมนเผลอเอนหลังบนเก้าอี้หวายแล้วหลับก็นางหงคาบไปกินยังไงล่ะจ๊ะไม่เห็นเลยว่าแม่หงตมิสาเล่นหูเล่นตากับคุณคณาธิปแค่ไหน ส้มโอตวัดค้อนแต่คอสตูมกับดารันก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ากริยาที่นางหงอย่างตมิสาทำกับคณาธิปมันยังดูห่างไกลกับคำว่าเล่นหูเล่นตาอย่างสิ้นเชิง ช่างเขาเถอะนะถึงหงตัวนี้ ไม่กินมันก็มีตัวอื่นมากินจนได้แหละ หล่อแถมรวยอย่างนั้นเขาคงไม่มองเราหรอก คอสตูมสาวยักไหล่แล้วหันไปให้ความสนใจกับอาหารตรงหน้า กินเอากินเอาจนดารันต้องแย่งกินบ้างเพราะกลัวหมดเสียงหยอกล้อดังมาเข้าหูทำให้ตมิสาเบ้ปาก อยู่บ้านคนอื่นแท้ๆยังทำเสียงดัง หลังทานอาหารกันเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนเมื่อกลับมาในเรือนพักเธอก็อดไม่ได้ที่จะกวาดสายตามองหาคนตัวดำฟันขาวที่ตั้งหน้าตั้งตาทำสวนตั้งแต่เมื่อคืนจนเกือบเช้าแต่ไม่พบมีเพียงร่องรอยการทำงานค้างคาเอาไว้เท่านั้นแต่ก็เห็นว่างานคืบหน้าไปมาก พื้นหญ้าสีเขียวสดที่เคยราบเรียบตอนนี้กลายเป็นแปลงกุหลาบต้นขนาดย่อมและไม้ประดับใบอีกหลายอย่างที่เห็นมีเพิ่มคืออ่างปลาหางนกยูงสีฟ้าอมน้ำเงินเคลือบมันวาววับ วันนี้ไม่เห็นหน้านายคนนั้นเลย นรมนเอ่ยขึ้นถึงทำให้หญิงสาวต้องเหลียวมอง ดูแม่จะสนใจนายกระรอกมากเป็นพิเศษนะคะ ไม่เฉพาะแม่หรอก นรมนเอียงคอมองลูกสาวที่เธอจับสังเกตได้ว่ากวาดสายตามองหาใครบางคนนับตั้งแต่เดินเลี้ยวเข้าเขตเรือนพักแล้ว หมายความว่ายังไงคะแม่ น้ำเสียงตมิสาชักห้วนตึงแต่ไม่สบตาเหมือนเมื่อครั้งตอนเป็นเด็กทำผิดแล้วทำโกรธกลบเกลื่อนเพราะกลัวถูกตี ก็ปกติแล้วจันเคยจำชื่อใครได้ง่ายๆที่ไหนโดยเฉพาะคนสวนแต่นี่พูดชื่อนายกระรอกออกมาเต็มปากเต็มคำจริงไหม นรมนย้อนถามแต่มิสาคิดตามแม้จะเห็นด้วยทว่าก็ยังไม่อยากยอมรับ ก็ชื่อมันแปลกนี่คะจะมีใครสักกี่คนชื่อกระรอก เจ้าตัวทำหน้ายุ่งก่อนเดินเร็วๆกลับเข้าเรือนพักไปสาบานในใจว่าจะไม่สนใจนายคนสวนบ้าบอนี่อีกให้แม่คิดว่าเธอให้ความสนใจกับนายหน้าดำฟันขาวนั่น นรมนตามเข้ามาในห้อง เห็นลูกสาวนอนเอกเขนกอ่านนิตยสารของรีวิวที่วางกองอยู่สองสามเล่มจึงหยิบติดมือออกมาอ่านนอกระเบียงบ้าง จนกระทั่งถึงเวลานัดของทางทีมงาน ตมิสาขับรถไปเอง โลเคชั่นที่ถ่ายช่วงเย็นเป็นไร่สตรอเบอรี่ที่มีภูเขาอยู่ด้านหลัง ท้องฟ้าเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นสีหมากสุก เมื่อเธอแต่งกายด้วยชุดคาวเกิร์ลสีฟ้าสดใส ในมือถือผ้าสีแดงโบกสะบัด ดารันใช้พัดลมเข้าช่วย เพื่อให้ผมนางแบบสยายสวยเป็นธรรมชาติ คุณตมิสาคะ ถือตะกร้าสตรอเบอรี่นี้หน่อยค่ะ ทีมงานอีกคนถือตะกร้าหวายขนาดเหมาะมือบรรจุสตรอเบอรี่สีแดงสด แซมด้วยใบสีเขียวแก่ ตมิสารับมาไม่อิดออด โพสท่าตามคำสั่ง มีฉากหลังเป็นท้องฟ้าสีเหลืองนวลและภูเขา กึ่งกลางมีพระอาทิตย์ลูกแดงกลมโตที่เริ่มมีสีส้มแกม ปฏิพัฒน์รัวชัตเตอร์ในมือเป็นระวิง ปากก็บอกให้เธอโพสท่าไปด้วย ต้องเร่งมือเพราะเวลาของธรรมชาติไม่รอท่า ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป หากถ่ายไม่ทันก็ต้องเริ่มถ่ายกันใหม่ แต่ก็นับว่าได้ภาพเป็นที่น่าพอใจ เยี่ยมมากเลยครับคุณตมิสา ปฏิพัฒน์ยกนิ้วให้ นางแบบสวยหยาดเยิ้ม ฉากและวิวก็สวยจับใจ รับรองเลยว่านิตยสารเล่มนี้วางแผงเมื่อไหร่ต้องขายดีแน่ หญิงสาวยื่นตะกร้าคืนให้ทีมงาน ยื่นมือไปรับขวดน้ำเปล่าแช่เย็นจากทีมงานไปนั่งอีกด้าน ทันได้เห็นหลังไวๆของนายกระรอกเดินแบกของหลายอย่าง เดินอ้อมไปด้านหนึ่ง ขยับปากจะเรียกหากแล้วก็เปลี่ยนใจ มีอะไรเหรอครับคุณตมิสา ผมเห็นมองคนงานนั่นนานแล้ว ปฏิพัฒน์เดินเข้ามาหาและซักถาม หญิงสาวจึงส่ายหน้า เปล่าค่ะ พรุ่งนี้เราจะถ่ายช่วงสายๆกันที่โรงบ่มไวน์นะครับ แดดแรงๆจะทำให้ภาพตรงนั้นสวย ค่ะ เดี๋ยวผมจะให้ฝ่ายคอสตูมเตรียมชุดสำหรับถ่ายพรุ่งนี้ คุณตมิสาจะดูก่อนไหม ไม่เป็นไรค่ะ ฉันยังไงก็ได้ ขอแค่ไม่โป๊เท่านั้นพอ ไม่โป๊แน่นอนครับ เพราะเราเน้นบรรยากาศแบบบ้านไร่ ชุดจะออกแนวสดใส อย่างนั้นก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร ฉันขอตัวก่อนนะคะ มีนัด หญิงสาวเอ่ยลา ปฏิพัฒน์เกือบจะพลั้งปากถามอยู่แล้วว่านัดกับใคร แต่กลัวสาวเจ้าหาว่าแสไม่เข้าเรื่อง จึงได้แต่พยักหน้ารับ ตมิสาเดินมาถึงรถตัวเอง นายคนสวนตัวดำก็หอบตะกร้าองุ่นตะกร้าใหญ่เข้ามาให้ แล้วร้องทัก หญิงสาวจึงหยุดแล้วเดินเอี้ยวตัวมามอง ไม่ได้เจอทั้งวันเลยนะครับคุณ อืม ตมิสาแค่พยักหน้ารับ กอดอกมองหน้าดำๆนั้นนิ่ง เฉย รอว่าอีกฝ่ายจะพูดอะไร เมื่อเช้าผมกลับบ้านตั้งแต่ตีห้าไปถึงยังไม่ทันได้หลับก็ต้องไปทำงานไร่องุ่น ชายหนุ่มไม่รอให้เธอซักถามก็ตอบขึ้นเสียเองหญิงสาวได้ยินอย่างนั้นก็เลิกคิ้ว ตกลงนายทำงานกี่อย่างกันแน่ จิปาถะเลยครับทำสวนขับรถแล้วก็งานในไร่แล้วแต่นายจะบัญชามาไอ้กระรอกทำหมดทั้งนั้นขอแค่ให้ได้เงิน ชายหนุ่มยิ้มยิงฟันขาวแต่มิสาสายหน้าชักเริ่มสงสารขึ้นมาหน่อยๆ แล้ว กินอะไรมาหรือยัง กินตั้งแต่ตอนเช้าแล้วครับกะว่าเลิกงานถึงจะไปหาอะไรกินขอบคุณนะครับที่เป็นห่วง คนตัวโตโมเมแต่มิสาจึงรู้สึกตัวว่าตัวเองได้เผลอไผลแสดงน้ำเสียงอย่างไรลงไปในคำถาม ใบหน้าสวยจึงเชิดขึ้น ฉันไม่ได้ห่วงก็แค่ถามไถ่ ครับจะยังไงก็ดีทั้งนั้นแหละแค่คุณถาม ชายหนุ่มมองสบตาเธอด้วยแววหวานหยาดเยิ้มทำให้ตมิสาร้อนวูบไปทั้งหน้าทั้งที่คำพูดพวกนี้ได้ยินมาจนชินหูแต่ไม่เคยเลยสักครั้งที่ใบหน้าเธอจะเผาไปทั้งสองข้างแก้มอย่างนี้หญิงสาวจึงรีบปัดมันทิ้งไปก่อนที่มันจะรบกวนจิตใจเธอมากไปกว่านี้ ไปทำงานต่อมายืนยิ้มอยู่ได้ ตมิสาตวาดกรบเกลื่อนร่องรอยความกระดากจากนั้นตัวเองก็เดินเลี้ยวไปขึ้นรถแล้วขับออกไป ชายหนุ่มมองตามก่อนกวักมือเรียกใครคนหนึ่งให้เข้ามาใกล้ ผล ไอ้ผล เจ้าของชื่อทำหน้างงๆอยู่ครู่หนึ่งเมื่อเสียงนั้นเน้นหนักลงมาจึงได้วิ่งมาไกลก่อนร้องเสียงหลง นาย ผมเกือบจำไม่ได้นึกว่าคนงานมาใหม่ไม่รู้อีโหนอีเหนถึงได้ทะเลอทะล่าไปใกล้คุณนางแบบเกือบร้องเรียกแล้วไหมล่ะ นายผลเกาหัวเอียงคอมองผู้เป็นนายซ้ายขวาไม่เข้าใจว่าทำไมนายทิพย์ถึงได้ใส่วิกผมปลอมยาวหยิกหย่อยนี่ด้วย แถมยังทาตัวดำหนวดเครารกหน้า ให้ลุงเหมยบอกแล้วไม่ใช่เหรอ ผมลืมสิครับนายก็เมื่อกลางวันนายยังตรวจงานสภาพดีๆมาตอนเย็นกลายมาเป็นไอ้เงาะหน้าดำนี่ซะแล้ว นายผลหัวเราะขึ้นอยากรู้แต่ก็ไม่กล้าถาม เอาองุ่นไปไว้ที่โรงบ่มคณาทิพย์ยื่นตะกร้าบรรจุองุ่นมาจนเต็มให้แล้วจึงเดินกลับไปที่เรือนไม้ของตัวเองเพื่อสลัดคราบดำๆนี้ออกไปเป็นเจ้าของไร่พระจันทร์ตามเดิม เย็นนี้เขาจะออกไปดินเนอร์กับตมิสาตรินโสพลซึ่งไม่น่าเชื่อว่าหญิงสาวจะยอมรับนัดเขาง่ายๆคงจะเบื่อต้นไม้ใบหญ้าจริงๆหลังอาบน้ำเสร็จก็มีสายเข้าเบอร์โชว์ชื่อของปิ่นอนงจึงรีบกดรับฝ่ายนั้นถามไถ่ทักทายธรรมดาก่อนวกกลับเข้ามาถามเรื่องตมิสา เป็นไงจ๊ะเรื่องแม่หงมีแนวโน้มว่าทางไหนจะชนะพนัน เรากำลังจะออกไปข้างนอก คณาธิปตอบขึ้นอย่างอารมณ์ดี ทว่าคนฟังทำปากจิ๊จ๊ะขัดใจ เพราะพ่อเพื่อนรักตอบไม่ตรงคำถาม ตอบให้ตรงคำถามสิ ก็ตรงอยู่นี่ไง เรากำลังจะออกไปข้างนอกกับ ชายหนุ่มทำเป็นอ้ำอึ้งอมพนำ ปิ่นอนงหัวเราะขึ้น แล้วแหย่ทีเล่นทีจริง ทำไม จะบอกว่าออกไปดินเนอร์กับยายตมิสาหรือไง ถูกครับคุณปิ่นอนง ผมกำลังจะออกไปดินเนอร์ใต้แสงเทียน กับคุณตมิสาตรินโสพลอยู่เดี๋ยวนี้ ได้ยินชัดไหมครับคุณเพื่อนรัก ชายหนุ่มบอกแล้วหัวเราะกับปลายสายที่เงียบไปอย่างคาดไม่ถึง ผ่านไปชั่วอึดใจหนึ่ง ฝ่ายนั้นจึงตะกุกตะกักถามราวกับโดนผีหลอกกลางคืน จริงเหรอ ฉันเคยพูดเล่นกับเธอบ่อยนักหรือไง เมื่อคณาธิปยืนยัน หญิงสาวจึงวางแปะฝ่ามือไปกับหน้าผาก อุทานเสียงหลงผ่านโทรศัพท์มาให้ได้ยิน เขาจึงหัวเราะขึ้นอีกครั้ง นี่ฉันจะแพ้พนันจริงเหรอเนี่ย แค่ไปกินข้าวไม่มีอะไร เขาคงเบื่อน่ะ ที่ไร่ไม่มีอะไรนอกจากต้นไม้ใบหญ้า คณาธิปเอ่ยแก ก่อนที่ปิ่นอนงจะเข้าใจผิดไปใหญ่โต แล้วไปกระจายข่าวในกลุ่มเพื่อน แต่ก็ไม่น่าจะไปกับแกนี่นา คนในทีมงานเขาก็มี ถามจริง เล่นของหรือไง ปิ่นอนงถามจากใจจริง ไม่มีร่องรอยของการพูดเล่นแม้แต่น้อย ก็มีเหรอ อย่างตมิสาผู้เย่อหยิ่งจะยอมออกไปดินเนอร์ กับผู้ชายที่ตัวเองเคยดูถูกสารพัด แถมมองผ่านอย่างกับอากาศไร้ตัวตน เฮ้ย บ้าน่ะ จะไปรู้เหรอ ก็ไอ้ฉัตรมันดูถูกแกไว้มาก แกอาจจะกลัวเสียหน้าก็เลยต้องเล่นของ แกนี่ท่าจะบ้า ฉันไม่คิดเล่นอะไรสกปรกอะไรอย่างนั้นหรอก แค่นี้ละนะ เดี๋ยวจะผิดนัด อ้อ แล้วห้ามเอาไปกระจายข่าวก่อนได้รับอนุญาต ฉันแค่ไปกินข้าวกับเขาเท่านั้นเอง ไม่ได้มีอะไรคืบหน้า ชายหนุ่มดักคอ ทำเอาคนปลายสายทำหน้ายุ่ง ฉันไม่ใช่พวกของปากแตกซะหน่อย ก็แค่แปลกใจเท่านั้น แต่ถามจริงเถอะ แกยัง ปิ่นอนงชักลังเลไม่กล้าถาม หากแล้วก็อดใจไว้ไม่ไหว ยังชอบเขาอยู่หรือเปล่า เปล่า ชายหนุ่มตอบออกมาอย่างรวดเร็ว เหมือนคำพูดนี้ออกมาจากสมอง ที่กลั่นกรองเอาไว้ล่วงหน้าโดยไม่ผ่านอวัยวะเล็กๆที่เรียกว่าหัวใจ ความรู้สึกแท้จริงที่มีต่อตมิสา เหมือนตกตะกอนนอนแน่นิ่งอยู่ใต้ก้นหัวใจมาเนิ่นนานแล้ว เพิ่งถูกก่อกวนให้มันลอยวนขึ้นมาอีกครั้ง ทว่าเจ้าตัวพยายามกดให้มันจมดิ่งลงไปใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า ดี ฉันขอให้เป็นแค่การพนันเท่านั้นนะ บอกตรงๆไม่อยากร่วมวงศาคณาญาติ เพราะถ้าแกเผลอใจอีกแล้วก็ อกหักคราวนี้ฉันจะซ้ำ ปิ่นอนงขู่ เออน่ะวางได้แล้ว ชายหนุ่มตัดบทแล้ววางสายไป ถอนหายใจออกมาอึดใจหนึ่ง แล้วลุกไปแต่งตัวต่อ ตมิสาฟังดนตรีเพลินจนต้องหลับตาพริ้ม ขณะปล่อยให้เสียงนั้นแว่วผ่านโสตประสาท หลายวันแล้วที่ต้องทนฟัง เสียงรีดริ่งเรไรแล้วก็มองต้นไม้ใบหญ้าที่เธอเห็นว่าไร้ความศิวิไลโดยสิ้นเชิง หลังทานอาหารที่โรงแรมสุดใจกลางเมืองเชียงราย คณาธิปก็พาเธอมานั่งฟังเพลงเบาๆในผับภายในโรงแรม เขาเอาอกเอาใจเธอสารพัด สายตาเขาที่ทอดมองเธอมีแววชื่นชมอยู่เต็มเปี่ยม หลายครั้งที่เขาเอ่ยชมถึงความสวยของเธอออกมาตรงๆ ทว่าเธอกลับไม่รู้สึกขัดเขินเหมือนกับที่ ถูกนายกระรอกจ้องมอง บ้าจริง เธอเอาเจ้าของโรงแรมพระจันทร์ไปเปรียบเทียบกับคนสวนได้ยังไง มีอะไรหรือเปล่าครับ คุณตมิสา คณาธิปเลิกคิ้วเมื่อหญิงสาวลืมตาขึ้น แล้วจ้องมองหน้าเขาแปลกๆ ทำให้ตมิสารู้สึกตัวก่อนเอ่ยแก้เก้อ เปล่าค่ะ ต้องขอโทษนะคะ ฉันคิดอะไรเพลินๆ ก็เลยดึงสายตาตัวเองกลับมาไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ ผมยินดีให้คุณจ้อง ตลอดไปเลยยิ่งดี เขาหยอด หญิงสาวแค่ยิ้มแต่ไม่โต้ตอบ ดื่มเครื่องดื่มที่ตัวเองสั่งมาแล้วให้ความสนใจกับนักดนตรี ไม่สนใจคนพามาแม้แต่น้อย คุณตมิสามีถ่ายแบบอีกพรุ่งนี้กี่โมงครับ สายๆค่ะ คุณรีบกลับหรือเปล่าคะ คุณรีบกลับหรือเปล่าคะตมิสาเบือนหน้ากลับมาถาม ชักเกรงใจหากเขาจะมีธุระที่ไหนต่อ ทว่าชายหนุ่มปฏิเสธ ผมไม่มีงานด่วนอะไรหรอกครับ เหลือก็แค่ตรวจงานของคนงาน กับคนอื่นพอปล่อยผ่านได้ครับ แต่กับไอ้กระรอกนี่ไม่ไหว มันเป็นจอมอู้ เขาตอบแล้วลอบมองปฏิกิริยาของตมิสา หญิงสาวเองก็ชักหน้าตึง ก่อนย้อนถามด้วยน้ำเสียงติดจะห้วนจนคนฟังรู้สึกได้ ดูเหมือนคุณจะมีอคติกับเขาจังเลยนะคะ ก็มันจริงนี่ครับ ไอ้นี่มันกะล่อน ชอบเรียกร้องความสนใจ ชอบเรียกร้องความสงสารด้วย โดยเฉพาะจากผู้หญิงสาวๆสวยๆ คุณตมิสาอย่าหลงกลมันเชียวนะครับ เขาไม่ได้เรียกร้องให้ฉันสงสารหรอกค่ะ ฉันก็แค่รู้สึกว่าคุณไม่ค่อยชอบเขา หญิงสาวบอกออกมาตรงๆไม่อ้อมค้อม และคณาธิปเองก็ตอบตรงเช่นกัน ครับ ผมไม่ค่อยถูกชะตากับมันสักเท่าไหร่ แล้วทำไมไม่ไล่ออกซะล่ะคะ น้ำเสียงนั้นราบเรียบจนคนฟังดูไม่ออกว่าประชดหรือเปล่า ใจก็อยากอยู่หรอกครับ แต่ก็นะ บ้านมันจนผมเห็นแล้วก็อดเวทนาไม่ได้ เขาบอกด้วยน้ำเสียงที่ตรงข้ามกับคำว่าเห็นใจ ทำให้หญิงสาวแอบค่อนขอดอยู่ในใจ นี่ขนาดเวทนายังใช้งานหามรุ่งหามค่ำ คุณก็เพิ่มค่าแรงให้เขาสิ โอ้ยไม่ไหวหรอกครับ เดี๋ยวคนอื่นรู้ก็เรียกร้องค่าแรงเพิ่มผมก็เจ๊งกันพอดี ผมว่าคุณอย่าไปสนใจไอ้กระรอกมันเลยครับ คนมันเลือกเกิดไม่ได้ ถ้าเกิดมาจนก็ต้องก้มหน้าก้มตา ทำงานใช้ชีวิตให้รอดไปวันๆ โทษกรรมเก่าก็แล้วกัน คุณตมิสาว่าไหมครับ คณาธิปถามลงท้ายด้วยเสียงหัวเราะห้าวๆ ทำให้ใบหน้าสวยร้อนเผา ริมฝีปากเม้มสนิทจนซีด แปลก เมื่อก่อนเธอก็คิดอย่างนั้น เธอเองไม่เคยคิดจะสนใจใคร ไม่ว่าใครจะยากจนข้นแค้นอย่างไร น่าสงสารแค่ไหนก็ไม่คิดเก็บมาให้รกสมอง เธอก็เคยคิดอย่างเขา คนเราเกิดมาจนหรือรวยก็แล้วแต่บุญกรรม ในเมื่อเกิดมาจนแล้วก็ต้องดิ้นรนต่อสู้ให้มีชีวิตรอด อย่าเที่ยวไปโทษคนอื่นที่รวยกว่าดีกว่า แต่ทำไมพอได้ยินคณาธิปพูดแบบนี้เธอกลับร้อน เจ็บร้อนเหลือเกิน แล้วรู้สึกว่าเขาช่างเป็นผู้ชายหน้าตาดีที่แล้งน้ำใจลูกน้องตัวเองแท้ๆ ไม่ทราบสิคะ ฉันไม่มีความเห็น คุณตมิสาโกรธอะไรผมหรือเปล่าครับ เปล่านี่คะ ฉันชักง่วงแล้ว เรากลับกันดีกว่านะคะ หญิงสาวตัดบท หมดอารมณ์จะฟังเพลง ทั้งที่เมื่อครู่ยังอินกับเสียงเพลงอยู่แท้ๆ คณาธิปจับตามองหญิงสาวทุกอิริยาบถ รอยยิ้มผ่านเข้ามาแค่เสี้ยววินาที เร็วเกินกว่าที่หญิงสาวจะสังเกตเห็นได้ทัน ครับ เขาลุกขึ้นอย่างว่าง่าย จัดการชำระเงินในขณะที่สาวเจ้าเดินเลี้ยวออกไปไม่รอ และเมื่อขึ้นมานั่งบนรถก็นั่งหน้าตูมไม่พูดไม่จา เมื่อผ่านร้านสะดวกซื้อจึงขอให้เขาจอดให้ คุณจะซื้ออะไรเหรอครับ ผมลงไปซื้อให้เอาไหม เขาอาสาเมื่อเห็นว่าชุดสวยที่ตมิสาสวมอยู่ ไม่เหมาะนักที่จะลงจากรถไปซื้อของ หญิงสาวยิ้มเย็นก่อนตอบ ผ้าอนามัยค่ะ เอ่อ คณาธิปเกาท้ายทอยยิ้มเขิน หญิงสาวลงจากรถ หายไปนานจนเขานึกสงสัยว่าตมิสาลงไปซื้ออะไร แล้วก็ได้เห็นหญิงสาวหอบหิ้วขนมมาถุงใหญ่ กลิ่นหอมของอาหารกล่องสำเร็จรูปทำให้เขาแปลกใจ รูปร่างผอมบางแบบนั้นไม่น่าจะหิ้วอาหารไปกินกลางดึก จะว่าซื้อไปฝากนรมนก็ไม่น่าใช่ ระดับนั้นคงไม่ทานอาหารกล่องราคาแค่ สามสิบสี่สิบบาท ทานไม่อิ่มเหรอครับ เปล่าค่ะ เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นเผื่อหิวตอนเช้า หญิงสาวพูดปด เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อะไรดลใจให้สั่งให้คณาธิปจอดรถ แล้วเดินลากชุดราตรีเข้าไปในร้านเซเว่น แถมเลือกซื้ออาหารกล่องมาหลายอย่างรวมทั้งขนมและนมมาด้วย เหรอครับ คณาธิปมองอาหารกล่องจำนวน ห้าหก กล่องในถุงแล้วไม่พูดอะไร จนกระทั่งรถมาจอดหน้าลานจอดรถของสาธิตารีสอร์ท ชายหนุ่ม เดินไปส่งเธอถึงหน้าเรือนพักหลังที่หก แต่มิสากวาดสายตามองหาใครสักคน คณาธิปมองตามด้วยสีหน้าครุ่นคิด มองหาใครเหรอครับ เปล่าค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับอาหารมื้อค่ำแล้วก็ฟังเพลงเพราะๆราตรีสวัสดิ์ค่ะ เธอตัดบทแล้วไม่รอให้เขาตอบรับ ก็เดินลิ่วกลับเข้าห้องไป ชายหนุ่มผิวปากอารมณ์ดีเป็นพิเศษ เดินไปเปิดกระโปรงรถแล้วหยิบอุปกรณ์ในการปลอมตัวออกมา หายเข้าไปในห้องน้ำครู่เดียว ก็กลายเป็นนายกระรอกเต็มตัว เสียมกับจอบวางไว้อีกด้านหนึ่ง อุปกรณ์หากินที่ซุกซ่อนเอาไว้จากสายตาของแขกที่มาพัก นายคนสวนหน้าดำเดินแบกอุปกรณ์ประกอบฉากเหล่านั้นเข้ามาใกล้เรือนพักหลังที่หกแล้วปาดน้ำที่เปิดจากก๊อกน้ำฉีดใส่ให้เหมือนชุ่มโชกด้วยเหงื่อ มาถึงก็เริ่มต้นทำเสียงดังตึงตัง หวังให้เจ้าของห้องพักได้ยิน และก็ได้ผล เมื่อประตูไม้ไผ่แง้มออกมาเล็กน้อย อึดใจเดียวก็เปิดออกกว้าง ตามมาด้วยร่างบางสมส่วน ในชุดเสื้อคลุมแบบผ้าขนหนูเพราะเตรียมจะอาบน้ำ คนทำเสียงดังหันมาส่งยิ้มยิงฟันขาวให้ หญิงสาวเผลอยิ้มตอบ เมื่อนึกขึ้นมาได้ใบหน้านั้นจึงบึ้งตึงตามเดิม ก่อนถามเสียงห้วนดุรำคาญ ทำบ้าอะไรของนาย สี่ทุ่มแล้วเนี่ย ทำงานสิครับคุณ งานผมหนักจะตาย แล้วไปไหนมาครับ ผมเห็นคุณแต่งตัวสวยอย่างกับจะไปประกวดนางสาวไทยที่ไหน ไปกินข้าว ไปกินข้าว นั่นเหรอชุดกินข้าว ว้าว ใช่ นั่นแหละเขาเรียกว่าชุดกินข้าว ที่หลังอย่าทำเสียงดังรบกวนแขกอีกนะ แม่ฉันหลับอยู่ แม่ฉันตื่นขึ้นมาจะออกมาเอาเรื่อง ผมก็ไม่ได้อยากจะทำเสียงดังรบกวนคุณคุณหรอกครับ แต่ทำไงได้ล่ะ ผมต้องปลูกดอกไม้พวกนี้เสร็จ ไม่งั้นนายก็ไม่จ่ายเงิน นายกระรอกโอดครวญทำหน้าระห้อย หญิงสาวเบ้ปาก มองเขาทำงานอยู่ครู่หนึ่ง จึงกลับเข้าไปในห้องแล้วกลับออกมา ในมือถือถุงอาหารมาด้วย ฉันให้ คณาทิพย์ชี้นิ้วมาที่ตัวเอง ทำเครื่องหมายทางสีหน้าเป็นเชิงถาม เธอจึงพยักหน้า ส่งผลให้รอยยิ้มนั้นเกลื่อนใบหน้าดำๆ กว้างจนหน้าหมั่นไส้ คุณซื้อมาฝากผมเหรอครับ เปล่า ซื้อมากินเอง แต่ก็ไม่อยากกินแล้ว ก็เลยยกให้ อย่าคิดอะไรไปไกลล่ะ เธอกำชับ ได้ยินคนรับของถอนหายใจหนักๆ ผมไม่กล้าคิดหรอกครับ ผู้หญิงของนาย ดวงตาคู่สวยเบิกกว้าง แทบสำลักน้ำลายตัวเอง ก่อนมองเขาตาเขียวปัด ฉันไม่ใช่ผู้หญิงของใคร พูดให้มันดีๆนะ ผมเห็นคุณลงมาจากรถนาย ก็นึกว่า ฉันก็แค่เบื่อๆ เลยออกไปกับคุณคณาทิพย์ ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านั้น เลิกคิดซะด้วย ไม่อย่างนั้นฉันจะยึดอาหารคืน หญิงสาวทำหน้าจริงจัง ชายหนุ่มจึงกอดขนมไว้ในอ้อมแขนอย่างหวงแหน ให้แล้วคืนมะรืนนี้ตายนะเออ ฉันไม่กลัวหรอก ถ้าขืนพูดเรื่องฉันกับนายคณาทิพย์อีกแค่คำเดียวนะ ตมิสาทำซุ้มเสียงห้วนจัด หงุดหงิดขึ้นมาทันที เธอไม่น่าซื้ออาหารมาฝากนายกระรอกเลยจริงๆ พอทำดีด้วยเข้าหน่อยก็ทำเล่นตัว ทำไมต้องโกรธด้วยล่ะครับ ใครๆก็อยากเป็นแฟนนายกันทั้งนั้น นายทิพย์ทั้งหล่อนิสัยดีผู้หญิงคลั่งไคล้กันทั้งบ้านทั้งเมือง นิสัยดี ทั้งที่เขาใช้งานนายอย่างกระทาสเนี่ยน่ะเหรอ หญิงสาวขึ้นเสียงสูง ทำเสียงบางอย่างในลำคอ นายไม่รู้หรอกว่าลับหลัง เขาพูดถึงลูกน้องตัวเองว่ายังไงบ้าง โดยเฉพาะนาย ไม่หรอกครับ ผมว่าคุณเข้าใจผิด นายเขาเมตตาผมจะตาย ให้งานทำให้เงินเดือน เท่านี้ผมก็ไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณนายยังไงแล้ว สายตาของนายกระรอก ยามเมื่อพูดถึงชายผู้เป็นนายจ้าง เต็มไปด้วยความศรัทธา ทำให้คนฟังยิ่งหมั่นไส้ สร้างภาพ แกจบลงไปแล้วนะคะ สำหรับตอนที่สิบค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้เพื่ออ่านต่อจนจบที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ตอนหน้ากับตอนที่สิบเอ็ดค่ะ